แล้ว มาแล้ว เอ้ย ไปสามมาสองบ่นะ
Happy birthday.
ทักทายสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฮะ เป่าเค้กร้องเพลงหาพ่อบ่อันนี้ เฮ้ย เอาพ่อบิว สามซ่า สามซ่า เอาเลย กิ๊ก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  มือขึ้น มือขึ้น พ่อนำ เออ เออ อู้ ขอสามซ่า ไป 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 ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง มาเลย มาเลย สิเนาะ เอาเลย พึ่งเด้อ เด้อ พึ่งเด้อ ไปแล้ว มาแล้ว บิว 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 ดีกันบิว ดีด้วยค่ะ เฮ้ย นั่งดิ เฮ้ย ดีดี พัก พัก ดีเด้อ ดีเด้อ เฮ้ย พัก พัก
เฮ้ย เร็ว
เล่นเลย วันนี้เล่นหาพ่อเลย เล่นไปเลย จ้าเอ๋ มาแล้ว มาแล้ว เล่น เอ้ย ไปสามมาสองบ่นะ
รักกัน
เอ้า สามคือเก่าบ่ฉัน กินปลาไว้แล้วพุ่นนะ
พ่อก็เลยลูก
<laughs>
พ่อลูก
โอ้ย สบายดี
แม่ไปทางนี้
เออ
สบายดี สบายดีป้าลุง
สบายดีกันเลย
ดีใจบ่พ่อมา ดีใจ
รักบ่ รักพ่อบ่ รักแพงบ่
แพงบ่
เฮ็ดได้ดีใจนะ
ดีใจเฮ็ดได้นะ
เออ
หันมาทางนี้เลย หันมาทางนี้
อ่ะ ดีใจ ดีใจ
ดีใจ
มาฮอดไวอยู่เนาะ กำลังสินอนได้กินนี่
นอนนะ จะนอนนะลูก นะ
กินน้ำก็จะบอก
แล้วกินนี่
ป้า ป้าฉันมาเอาคนเครื่องลงไป คนมาส่งมาจาก มาไม่มาเตรียมจะ
ป้าจัดเลยบิว
ใส่
นี่ นี่บ่ใส่
สวัสดีกันลูก เนี่ย นมมือกัน นมมือสวัสดีกัน สวัสดี <laughs> เอ้ย ดีใจ เอาแม่นี่
สองแพ็คเลยมื้อนี้
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกัน ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
สบายดี
เดี๋ยวพ่อเฮ็ดลูกหลานพ่อเฮ็ด
มันเละแดดนั่นครับมันโอ้เครื่องลาย
ทำละมาซะ
อันนี้เป็นกระแตบ เสนอแบ่งกัน
ก่อน
น
คนละอัน
ก่อนก่อน
ะกระเตะ
เดี๋ยวแบ่งให้ประจันก่อน เอามาแม่นแล้วนะ
เอาล่ะแม่
เอา
เอาโว้ยหมุนไปแล้วนะเอาขึ้นลูกเอาขึ้น
ขึ้นละ ตรงยางหลุดมือ พอเก็ตพอเก็ตพอเก็ต
พ่อเฮ็ดนะเตี้ยฮ้อนท้องแล้วลูก
แกลูกพอเก็ตกระตาบมันกระแตบกระตาบ
กระตะ
ปูปลาแล้วเร็ว
เอ้ยปูก็ฮัก
ไปดีเด้อ
ยังนะกินกินลูกกิน
ตอนกลางคืน มืดหูมืดตา
ฮะ
เตี้ยตีนมื
เด้อ นี่กีตาร์กล้วยนี่เด้อพี่น้อง
เปิดแฟลชป่ะ
ใช่ใช่
เปิดแฟลชนะ
โอ้ติดมือละเลย
อ๋อ
ไอ้กินนะว่ากินให้เบิ่งด้วยค่ะให้ประตูกินด้วย กินกินค่ะ
อยากจะกินค่ะอยากจะกินมันตก
อันนี้ไก่ทอดนะเอาลูกเบียร์นี่
ตก
ได้แกทอดนี่
ไก่ทอดนี่นะ
มันตกมันตก
อย่อขึ้นเทิงพี่นะเฮ้ย
ประเด็กกระปุกอันนี้
เทิงบ่เทิงแล้วบ่ พอนี่นะนี่ใช่
ประเด็กประเด็กครับ
อย่า
เอาก็เอาออกแล้วก็เอาย่อขึ้นพีมันจะเหี่ยลงหาแห้งบ่ได้กินแล้ว
พอเอายิ้มเลยยิ้มเลย
เออย่อแพ็กมันขึ้นเทิงพี่เออ
พอก่อน
โบราณก็ได้
ตู้ขึ้นก่อน้
โอ
โอ้เดียว
ยซาแล้วอันนี้
มาคนเอาเครื่อง
ซาหิวได้ลูกเอ้ย
กินอ๋อกินลายด้วยให้ได้ให้ลูกกินลายได้นะ
นี่บอก
จอยก็ไม่ได้กินหรอก
อันนี้ของแซลมอนน่ะแซลมอนบืนเอาไปให้แล้วเอาลงไว้ก่อน อันนี้ยา
ให้แม่กิน
ยา
ม้วนบอกไง
อยู่ยาสามัญประจำบ้าน
มาแต่ประเทศนอก
นอกเลย
ไปชื่อครับ
เอา
มาแต่เจ็ดนอกเลยนะ
เนาะ ก่อน
ไม่
ไป
เบิดแล้วบ่
ยัง
กินก่อนอยู่เว้ย
เน็ตดูอย่างว่ามาได้
นี่เกิบ นี่หมอนน้ำบิว
ตัวนี้เว้ย
บิว
แม่แม่ มีโคราช
ไป
ยา
บุญ
ผักแท้อันนี้ เอ้ามันยัง <laughs> โยนลงมาเลยบิว มันยังมัน ยังนะพอโยนยังมาน่ะ
นี่ชื่อมาฝากเมียเพิ่น
ชื่อฝากเมียว่าตัวนี้ เออ ยังบิวอันนี้
มึงดี มีเจ้าบ่มี
บี บีโฟม
อ่ะอันนี้ก็ขนมมาดูนะ
ขอบคุณค่ากันไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้บอไทยนะ
ป้าก่อนนะลูกเดีย
แกน่ะบ่พอกินลูกให้ประตูกินซะ
มาตู้มา
มันนั่นเด้อมันห่อนในลูกเด้อเออ
เจ้าเอาเบียร์
อ่ะเกือบดีใจ
แล้วเกิดพ่อบ่ลูก
เกือบงับ
ไม่พูด
ไปเลยไปเลย
อันนี้เอาด้วย
เอาแม่
ลงมือก่อนเลยเอาล่ะ
ใจกัน
เออสั่นละวะลูก
เอาไปเก็บ
อ๋อมาพี่มาพี่
ให้ประตูหู
พี่
มันมีอยู่
วางเทิงสิ วางเทิงเด้อมันเปื้อนมาวางเทิงสิ
แล้วจังแก้ลูกแล้วจังแก้หูเอาพ่ออีกหูเอาไป ไอ้เด้อเด้อ
คือว่าชุดมันเอามาให้เนาะ เดี๋ยวลูกเอานี่ไปให้แม่ไปลูกละอ่ะ
มาอีกมาอีก
นี่ชุดแม่นะ ชุดแม่นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เลย
โอ้
ชุดจัดไปอยู่ที่
แม่นแม่นแม่น นั่นละ
มาตูนมาตูนมาตูน
ไอ้ตัวนี้ล็อกก่อน
เออเพิ่นได้ห้อยเด้ เพิ่นได้ห้อย
นี่มันแปลกว่าเราก็เอามาเลย
แม่น
คักก็ได้เนาะ
โอ้โหวัดที่
บอยแล้ว
สองคนยังได้หันอันใบหนึ่งนะ
นั่งอยู่ห้องจำต้นไม้ต้นนึง ผมนี่เริ่มอยู่เลย
ตูนกับมือน้อยนะ
ไรคักอยู่เราไกเกี่ยวเข่าเลย
แม่น
เอาไหมบิวมานี่ละเอาพออีกนี่
คนไปลงมือ
อย่า พาอันนี้ของไม่ของประตูนะ
บ่ผมว่า
เออยังอีกตรงนึงอยู่นะเหมือนกันเนี่ย
มันจะมีเนาะ
อันนี้กระเตบมันนี่
เอาไหมบิวนะพอแล้ว
ตัวนี้
ยันแต่บริแกะคุณ เอาน้ำพอก้อนคุณอ่ะ
ไปเลย
มันคือยังนี่นะ
แล้วจะขายลูกแล้วจะขาย
แล้วจังไทยนี่ลูกบูฮู้เดี๋ยวถามพ่อก่อนไปเอาน้ำพ่ออีกไป เอาน้ำพ่อผู้เลิกเด้อ คุณน่ะคุณนุ่มน้ำพ่อคุณน่ะหลายทำไป
อืม
เก็บมาเลย
ไปเห็นดูดู
วางอัน
ประตู
ได้เนาะ ได้หมูแวดเด้ใช้หมูแวดเจ้าน่ะ เออไฟนั่นกันของไฟ
ประตู
ประตูนี่ก็ได้
เนาะลงตรงตัวยังไง
ไปคือว่าพูดแต่ถุงนี้หน่อยเนาะ
แม่น
กลับมาบักหลายบาท
ไปน้อยเดียวมาดิเป็นดู
จนล้นรถ
โอ้ยบริเวณนี่กะเรือขั้นรถนึง เอามาบริเวณโอ้
เห็นไหมพี่ลูกวิวตามหัวเลยลูก
แม่นอันนี้กะ
กระเลนมันเนาะจังหวะเนาะ
เออ
รถน้อยๆนี่
รถ
เอาพี่ลูกเออ
น้อยเดียวว่าบ่ได้กว้างเนาะ
นี่
อันนี้
ของว่าเตียงบ่
อันมีของมีนั่น
เอ้ยลูกหลานไหมตกเลย
ของมีนั่นเพิ่นให้เจ้าเลือกอันนึงเจ้าเขียวอันใด
มันมีแบบใดแน่
นี่มีนี่ อันนี้กระเป๋าเงินแล้วก็เอาเจ้าเอาตัวนึงเอาตัวใดก็นี่ไปให้
แล้วของเฮาอันนั้น
เออ
เมคือนึง
พอไปยังนะ
ร้อยดอกร้อยร้อย
นะ
ขนมลูก
ไปยัง
เอาอะไรก็ได้
อันนี้
เอาไว้พี่ดูเอามาทางไหน
เด้
เอามือเจ้าก็ได้เพราะว่ามันยังข่อยยังบ่มี
ขนมมา
ร้อย
ขนมมา
โดยเนาะ
อ่ะ
ใส่บ่
ทางดู
แต่อันนี้ไปให้เมคือ เจ้าตัวนั้นตัวดำนั้น
เป่างาม
โอ้เป็นหมื่นกว่าบาทโหนี่
ว่ะ
แม่
นี่น้อยสิ
นี่ก็มี นี่เมียนบ่นี่
เอาไปดูบ่รู้กัน
เออนี่ก็ให้ ชุด เมย์เพิ่นให้เจ้าเลือกชุดหนึง
อ๋อสิโทวิว
ให้เจ้าเอาชุดหนึง นี่จะไปให้เมย์ต้องซื้อชุดหนึง จะเอาสีใด
เออ เอาสีเขียวก็ได้
สีเขียวบ่
เดียว
เลย ว่าสีนี้ยังบ่อันบ่ค่อยได้ใส่มัน
แค่บ่
อ่ะ
เลยเนาะอ๋อได้เสืองามพูนะ
ปันกัน
ใส่อันบ่สิบ่ลากขี้ดินไปเพิ่นว่าบิวอันนี้ <laughs> ยังเป็นยังอะนะเป็นขนมบ่
จะจักแค่เหรอ ตูนยัง
ประตูกัดเป็นเมือก เนาะเตี้ยชั่วดิประตู กัดเป็นเมือกยังบ่ไล่อยู่
มียังบิว
ขนม
มัน ยังกบยังเขียดได้นะ
ขนม
เอ้าเฮ้ยเหี้ยอะไรลูกเอาไหมเอาไหม
บอกแกไม่เหี้ย
กินด้วยบัดนี้
อร่อยบ่อร่อยบ่
ไว้หนาลองดู
อร่อยบ่
เยี่ยม
น่า
เอออร่อย
โอ้ ไม่เนี่ย เดี๋ยวมันกระดุมเสือ
เราจะบอกข้างใน
แล้ว มีหมอไฟคอย โอ้ยไฟ
ไปลูกล่ะ
ดอกไฟ
จุดนั้นนะ
โอ้อันนี้เป็นของเจ้านี่
มันยังน่ะ
เป็นยา
เออผมแวะอันปันกัน
ยัง
ยังน่ะ
เป้งเป้ง เป้ง
โอ้แป้ง นี่นะ
แม่ ประตูเอาบ่
แต่ขาผู้หญิงบ่
ผู้หญิงแล้ว
บ่ได้
เอา
หมอบ่เดี๋ยวได้เรียนอยู่กรุงเทพเนาะ
เมียบ่อยู่เนาะ
เออ เอาอย่ามาแท้ท้าเจ้าของแน่เนาะ
เออ
ยายังเพิ่น
เอายาไปให้นั่น
แป้งเบอร์หนึ่ง
เบาหวาน
อืม
เบาหวาน
นี่ของ ต่อเชียง
มาเชียงว่าบุญ ข้าชิมไม่ลดนั่นแหละ
เอานั่งไงอะลูก
ต้อง
เอาพี่ลงเอาพี่
เรียบร้อย
เห็นไหม
นี่จ้ะ
โอเคเดี๋ยวพ่อไปส่งมาจันกันเด้อนึงเด้อ
ที่สุด โดย ท่านได้กินข้าวแรงบ่
กินนะว่าบ่กินจะกินเพื่อน
กิน ไก่เป็นมากินเนาะ
เพื่อนลาบไก่เมน้องมูลาบไก่ค่ะ
น้องมูบ่ โอ้
แต่ก็ยังจะมากินอีกอยู่
เอาอยู่ ไปว่าแปมน้องเสื้อต่อป่ะ
เรากินทอดอยู่ได้เนาะ
ลงนอน
รอพอแล้วไปนอนไหนกี่นี่
นั่นแหละ
ตัวพออันตัวพอมาก็แล่นออกจากห้อง
ไปแล้ว
พอบ่มาก็ตัวกันว่ะ น้องเชยจะมานอนได้ปะแจ็คเนาะ
ว่า มันยังหากินข้าวอยู่พอ
อ่านอ๋อค่ะ
ถ่ายอยู่นั่น
ยังถ่าคุณสามีได้เนาะ
หากินกัน
เราอยู่
ไปใส่ไปส่งบจานก่อนเด้อ
โอ้ย
โดยไป
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย อันนี้ก็แยกย้ายกันเมื่อแล้วติดไรบ่หนูกันแล้วปะจัก
อยู่ละ
ติดรถก็บ่ได้บาดนี้
น้ำมันเบิดบ่จ้ะ
เด้ เห็นบ่บิวเมื่อบ่เมื่อพ่อปู่เมื่อบ่
เมื่อบ่บิว
บ่ <laughs>
ว่า
เล่นผีปุ้ยหาเลิกแล้ว
อยู่คือว่าเพิ่นเอาเสื้อผ้ามาแจกได้ได้ถือป้าไปใช่
บ่ค่อยกินบ่นะ
บ่มักเด้
<laughs>
บ่มักเด้
อ๋อที่เจ้าเครื่องของ
เอานี่
ของฝากของต้อน
ใส่ห่อมาในตู้
บ่ได้บ่เข้าเข้าบ่
มันตั้งโง่ห่อมันคอรถแต่ไล่ช่วงที่ง่ายกว่า
มีเสือกเนาะเสือกมัดเอา
เออเออ
มันสิบ่นั่นบ่
เออมันจะบ่เฮีย
บ่เข้าบ่เข้าบ่
เบิ่งทดสอบมันก่อน
ไปบ่เขาเรียกยากไอ้ติ
เห็นเขาใส่คือเรื่อยอยู่
เอ้ยกระเป๋านี่ลืมเลยนี่
นี่แหละบ่ซื้อก็ยังว่าให้ซื้อก็ยังว่านะ
ตัวนี้
เมื่อก่อนเด้อหลานเด้อ
โดยบ๊ายบายกัน
เมื่อก่อนเด้อ
จักของไผบ่
ตู้
ฮะ
ของไผกัน
นี่แหละของแม่หมูวิวนี่มั้งแม่ของแม่หมูวิว
พี่ได้รู้ว่าคนอ่านบ่
คนอ่านบ่
พี่ได้ตัวน้องบิวมา
บ่แม่นเนาะ
บ่เห็นบ่
บ่แม่น
ของแม่บ่ไว้ใส่เครื่องสำอางบ่บิว เอ้ยใส่เครื่องสำอางได้อันลิปสติกน้องบิวบ่บิว
เอาผิดเลย
แซ่บบ่อาหารดู บิว มึงรู้เสืองามบิวเลยค่ะเสืองามบิวแก้มึงดู พี่เสือของบิวอะ
ครับผมเด้อ
โดยโชคดีค่ะ
โอ้ยสบายดี
โดย ผู้เสือเจ้า มาบ่ได้ นี่ในถุงสีชมพูนี่ดู นี่ เดี๋ยวดู โดย มาลองดู แกะบังดูแกะบังดูโอ้ยเกือบแพ้นะ อ่ะแกะบังแกะบัง
ยังใบ มันคือเป็นข่าย
ยาบ่
เป็นแต่ละถุงแต่ละถุง
มาลูกแกะบัง
โอ้เกือบ
เม็กซิกันไม่ใช่ว่าเม็กซิโกก็ว่าแล้วเม็กซิกัน ให้เบิ่งฮะเอายืนผู้ ลองผู้ลูกขึ้นยืนเทิงผู้
โอ้มันสิการ
อ่ะแกะเบิ่ง
พกเพชรตะโลนี่ได้ใช่
ไหน <laughs> จัก แกะไหมแกะให้มา เม็กซิกันอ่ะลองเมืองรสสตรอเบอรี่หนึงนี่ป้าที่โท ใส่ได้บ่อันนี้
ลองจี้ลองจี้ป้าเขาตาย
มวยหนามาพี่ลูก
เป็นน้ำชาติ
ป้าที่โทสตรอเบอรี่ บ่ใหญ่บ่ พอดีบ่ พอดีคักแน่นะ ป้าติโต บ่ใหญ่ดอกล่ะ พอดีเหรอ คักบ่ อ่ะ ย่างมึงดู ลองย่างมึงดู เอาลองขึ้นไปลองมึงอีกบัดนี้ ทันทันทัน
ไป
อ่ะ ลองมึงดู ลองมึงบัดนี้ โอ้โห แต่ลูกสาวเพิ่นกัน เอ้า เออ เชื้ออันนี้
ยังตก เอาลอง ลุ่มแท้น่ะ มาแม่นาง ขนมาแม่
โอ้ย เนี่ย
นี่
จักกระเป๋า กระเป๋าตก
โอ้ เกือบลายฮะ
เอาลองดูลูก คู่นี้ลองมึงก่อน เอาขึ้นลองเทิง ผู้มันสิเปื้อนนะ
เออ
โอ้โอ้โอ้ เอ้ย ชินอดม
พี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหา
โอ้ สตรอเบอรี่ป่ะ อ่ะ โอเคลูก อ่ะ ลง เอาใส่ตัวนี้เบิ่ง ดึงออกเบิ่ง ไงโพดจักดู
ไปไง
ฮะ
ไปไง
ไปไง
อันขนมมัดกล่องเท่านี้ก็นี่ อุ้ย
ป้าที่โท งามอะดิ อันนี้ ถืกใจบ่บัดนี้ คักบ่
เย้ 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 เย้
เอา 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 จักสิอุ้มไปใช้บัดนี้ เอา <laughs> เออ เอา สิลองตัวนั้นบ่บัดนี้ ใส่ตัวนั้นบ่ลูก คักบ่ตัวนั้นน่ะ มันนุ่มบ่ลูกบ่ มันอยากใหญ่เด้ลูกเอ้ย ฮะ เอ้ย เม็กซิโก แม่นบ่เม็กซิโก เอลซ่าแล้วบ่ลูก แม่นบ่เอลซ่า
อาจิโก้
เม็กซิโกแล้วนี่
บ่ อัตตาลอแหละบ่
มันตัวพอดีบ่ตัว
บ่ลอแหละบ่ จิโก้ว่าแล้ว
ใหญ่หน่อยหนึงตัวนี้ เพิ่นว่าบ่ใหญ่ เพิ่นว่าพอดี เพิ่นว่า อ่ะ ซบใส่เบิ่ง ให้ประตูเบิ่งดู
บัตโก้ อ๋อ บัตโก้ว่าเลย มีแต่สีชมพูแท้นี่ เด้ ลืมหน่อยหนึง อันเด้ เด้ เด้ เด้
ใส่เกือบแย่งหนึ่งอันนี้
พอดีงาม พอดีงาม
กระดาษกระดาษ
ทีเดียวกันแท้เกิบอะ
เอาคนมักสีมือ
อ่ะ หมุนเนาะ หมุนเม็กซิโกเนาะ อ๋อ พ่อไม่ใช่บ่
เม็กซิโก
<laughs> ว้า เม็กซิโก เฮ้ย เป็นอะไรแบบนี้ พอแล้ว ลองแหละ เอา บ่แม่นเบื้องแน่ฮะลูก พอแล้วก่อน เออ บ่แม่นเบื้อง ถ้าพ่อเตียงตัวก่อนเด้อ ป้า แก้เสื้อแก้ผ้าเลยอันนี้ ลองเสื้อใหม่ บ่ใส่เสื้อต่อบัดนี้ โอ้ หวีผมให้ป้าลูกมึงเนาะ ว้า ที่โทษคน เอาไปทางหน้าเลย ไปทางหลังเลยลูก โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่าวเตียงมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีใจบ่น้องบิว เออ ฮะ เฮ็ดได้
แม่
อ่ะ สบายดีป้าลุงให้นะ อ่ะ สบายดีก่อนค่ะ โอเค สบายดี อยู่ไส นมมือก่อน ให้แม่ไป นมมือ สบายดีก่อนแหละ ของเพิ่นได้นะ มีกล่องยาได้ลูก บ่แม่นของอีหล่าได้ลูกเอ้ย พี่ของอีหล่าอยู่พี่ บ่แม่น กล่องยาเล็กน้อย คนเฒ่า เนาะ ถามพ่อก่อน ถามพ่อก่อนเด้อ เออ แม่โทรหาพ่อก่อนเด้อ พ่อส่งพ่อลงเชื่อเด้อ อ้าว ผงชน <laughs> โอเค พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของเฮา ที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณา พ่ออันและสาวใบเฟิร์นและน้องบิวดี้เนาะ และก็พ่อน้องบิวเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณของฝากของต้อนเบิดสุขุสุคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยต่อไปเด้อเนาะ ดีใจหลาย ได้แต่ของฝากจากฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสาวใบเฟิร์นสิถ่ายรูปอันถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ว่ามีหยังแน่ได้หยังแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้กะไปแล้ว กล่าวว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ